พอตึกออกมา สมใจนึกได้กินปลาหมึกละมันนักมันนา ปลาหมึกมันแน่เลยลืมแม่มารดาไปลง
สุดแล้ว
กินปลาโอ้แม่ปลาหมึกหนวดยาว ลูกชายได้พัน พยาไม่ไป ไม่มาไปลงรักเมียมา ได้กินน้ำอ้อย มาลืมน้ำตาลกินหมู หมดมันไม่ไปไม่มา มาลืมพ่อแม่ ที่แก่เฒ่า
มันไม่ไปไม่มีมาไม่มาไทย
โปรดฟังพระ เล่าต่อเถิดโยมยา
ตั้งแต่มันสุดเลยโลก
วันหนึ่งลูกชายไปตกเบ็ดในนองได้ปลากายกองมากมายนักหนา โชคดีมีราบเลยเดินหาปลามา
โอ้โถไอ้ทิศมันมาไวไวไวไปหลังมันไวไว
หาที่บ้านมารดา ก็ตรงที่หน้า บันได
เออ เออเออเออ เอยฝ่ายข้างแม่ เออ กายแก่ ชรา อดกุ้งอดปลา หากินไม่ไหว ไอ้ทิศเอ้ย
ทำไมอีก
ไม่ได้กินกุ้งกินปลาตั้งแต่มันสึกไป
สวยอีกแล้ว
มันไม่เคยมาหาแม่เลย
เจอคนอื่นไม่เท่าไรมาเจอแม่ตัวเองสวยอีกแล้ว
วันนี้ ดีใจ โถหน้าตามันก็คงจะคุ้นเนาะ
ศึกมาหนีอุตส่าห์หนีมาอยู่บ้านเมียแล้วไม่ไปให้เห็นแต่ยังมาเจออีกอ่ะ โอ้โห
เห็นลูก
เห็นหน้าแม่ทีไรอารมณ์เสียว่ะ
หาปลามาแม่ก็นึกดีใจ วันนี้แม่คงได้ กินแกงปลาจึงร้องถามไปว่าได้ไหมละไอ้คิด เอ้ย
ลูกชายมันก็คิดโกหกมารดา ไม่ได้หรอกแม่
โอ้
โอ้ยมันแย่ วันนี้
ยังไงล่ะลูก
หมูป่าไม่มีจะกินเบ็ดก็เลยนะ
ฝ่ายข้างแม่ โอ้ เอ้ยฝ่ายข้างแม่ นึกสงสัย เด็ดเอ้ย
ทำไม
ตัวเองหาบอะไรมาคู่หลังคู่นา
มีลูกชายจึงตอบไปตามระบอบมุกา แม่ที่หาบมา
เป็นไงล่ะลูก
ก็มีแต่หอยกับปู
ทั้งพูดจาลามกโกหกมารดา ต่อหน้าต่อตามันชนะ โอสู้บอกปราบเป็นปลูก ไม่เอ็นดู โกหก นาน คนกรรมนานจึงตามมาทัน
ตามมาอย่างไร ตามไปปรวนเปร ได้รับกรรมแน่ตามไปอย่างนั้นโกหกมารดากรรมตามมาทันสายตะข้อง ที่มัน หากมา กันจึงได้ขาด
ตะปันหล่น
ลงทันตาปาที่หากมา ก็พลละ เต็มดินนาไปลูกชายตกใจ ผวาเอ๊ะอ้าวเฮ้ยนี่สายตะข้องปาทำไม
ลูก ดูสินะ
ขาดหมดสิ้น
มันโกหกแม่ได้
หรือเป็น ด้วยแม่ชะชะอีแก่
โธ่
ชลา
ไอเดชนะไอเดช
หรือเป็นด้วยแม่ชะชะอีแก่
ถ้าสายตะคองมันไปขาดแม่ก็คงไม่รู้หรอกเนี่ย
ชลาดูสิ มันใช้วาจามีพลาหากใคร ปากไม่ดี
ทำมันไม่กุ๊กทำสายตะคองมันไม่ขาดนะ
มาจาแล้วโห ผ่านหน้าวัดไม่ขาด
เราก็คงไม่รู้ว่าไหนตะคองมันเป็นปลา
พอมาผ่านหน้าบ้าน มาผ่านหน้าบ้านแม่กูซวยทุกทีไม่รู้เป็นอะไร สายตะข้องมันขาดได้ยังไงซื้อมาเมื่อวาน
มันทำใจ
สายตะข้องก็ซื้อมาแพง
ลูกหนอลูก
มันขาดได้ยังไง
ลูกหนอลูก
อย่างนี้จะให้เรียกว่ายังไงอีตัวสวยอ่ะ
มันจึงถามแม่ได้
มีแม่แทนที่จะเป็นมงคลกลับเป็นตัวสวย เป็นตัวอับปีให้ลูกอ่ะ จะทำยังไง
เดชเอ้ย
ทำเป็นเรียกทำเป็นเรียกจะประหลอกจะประหลอก
แม่ไม่โกรธหรอกลูก
น่าเบื่อแก่แก่แล้วขี้ขอ น่ารำคาญ
แม่ไม่ว่าหรอกลูก แม่ไม่เคืองหรอกลูก แต่ถามเองสักครั้ง
ถามอะไร
ตั้งแต่แม่เลี้ยงเองมา เองทำไมต้องโกหกแม่ด้วยล่ะลูก
แต่ฉันไปโกหกแกตรงไหนเล่าฉันพูดจริงตลอดแต่แกน่ะมันเสือกเองถ้าแกไม่ร้องทักร้องถามป่านนี้จะกลับถึงบ้านไปแล้วแกน่ะมันเสือก
พูดจริงตลอดยังไง
ปากไม่อยู่กับที่ปากไม่อยู่สุขแก ปากไม่เป็นมงคล
ก็แม่ถามเองดีๆอะลูก
แทนที่จะกลับบ้านกลับช่องไปทำขนมจีนน้ำยาเลี้ยงพ่อตาแม่ยายไปกินอิ่มมันอิ่มหมีพีมันซะกระสุก
ก็แม่ถามเองดีๆลูก
ก็แกไม่ควรจะถามแล้ว
ว่าทางไหนตะคองน่ะมันเป็นอะไรเองก็โกหกไอ้ที่มันมีเกล็ด
จะไปโกหกแกตรงไหนล่ะ
นั่นมันปลาไม่ใช่หรือนะลูกที่
ตาที่ไหนแล้วตาแกขนาดมีสี่ตาแกยังมองไม่ชัดเลยเนาะ
มีเกล็ด และมี ตัวยาวๆนี่มันปลาช่อนไม่ใช่เหรอเนี่ยลูก
ไอ้ที่บีเกตไอ้ตัวยาวๆตากลมๆอย่างกระเบ็ดบัวใครเขาเรียกปลาช่อนแล้วใครเขาสั่งเขาสอนกันแล้ว
ถ้าแม่กินมาแม่แก่จนจะตายแล้วนะลูกเนี่ยมันปลาช่อนไม่ใช่เลยนะลูก
ปลาช่อนที่ไหนแล้วเขาเรียกปูช่อน
บ้านเมียเอง
เกิดเป็นคนนั้นไม่ได้โง่เง่า
แม่มันความรู้ต่ำนะลูกแม่เรียนมาน้อย
รู้ว่าตัวเองจบแค่ป.4 ดันไปรู้ก็รู้แล้วปลาช่อนเป็นตัวยังไงไปช่างสังเกตซะด้วยนะ
แล้วไอ้ตัวเหลื่อมๆหมีเงียงเนี่ยเขาเรียกปลาช่อนไม่ใช่ปลาดุกไม่ใช่เหรอลูก
เอาอีก เอาอีก เมื่อกี้ปลาช่อนทีแก
เนี่ยมันปลาดุกไม่ใช่เหรอเนี่ย
เอาอีกแกปลาดุกอีกแก แกดูดีๆสิแม่แกดูดีๆที่แกแหกตาดูถอดแว่นดิ
แม่ถอดก็ยิ่งไม่เห็นสิลูก
แกดูที่นี่มันปลาอะไร มันปลาที่ไหนแล้ว
นี่มันปลาดุกไม่ใช่แล้วนะลูก
ปลาดุกที่ไหนแล้วเขาเรียกหอยดุก หอยช่อนปูดุก
สงสัยบ้านเมียมันเรียกกันอย่างนั้นเนาะ มันก็ไปอยู่นานมันไม่ได้อยู่กับเรา
ไม่รู้แล้วมาแสดงอวดรู้ทำทีทำท่าอยากจะรู้นั่นรู้นี่เสือกจริง ไอ้เรื่องลูกคนอื่นไอ้เรื่องชาวบ้านชาวเมืองนั่นเสือกจริง
มันไม่ได้อยู่กับเรานะเรา ไม่เป็นไรหรอกลูก
ยุ่งไม่เข้าเรื่องเข้าราว มันควรที่ไหนน่ะ
แม่ไม่ได้ ก็แม่ขอปลาเองดีๆเองก็ไม่ให้และเองก็มาโกหก
แกจะไปทำอะไรแล้วป่าน่ะฉันถามแกคำว่า
แม่จะเป็น แม่เองไปดูบนบ้านนะลูกพ่อเองป่วยอยู่แม่ก็อยากจะทำน้ำยา
ตั้งแต่ฉันบวชเป็นพระแล้วพ่อไม่หายสักทีเนี่ยอะไรนิดอะไรหน่อยแกก็เอาพ่อมาเป็นตัวการเอาพ่อมาเป็นตัวล้ำเลิก ล้ำเลิกเบิกพระจารย์แกจะคิดนะว่าแกจะล้ำเลิกได้อะ
ก็พ่อเองทำมาก่อนทำงานได้หาปูหาปลาได้แม่ก็ไม่รบกวนหรอกลูกแต่ที่นี้ พ่อเองป่วยก็ทำงานหาปลาก็ไม่ไหว
น่าเบื่อน่ารำคาญ เลี้ยงคนแก่อย่างก็แย่ตีนลงนรกอ่ะ
แล้วแม่จะไปขอใครแล้วลูกแม่ก็ไม่รู้จะกินอะไร
จะกินในนั่นจะกินในนี่อยากจะกินนั่นอยากจะกินนี่ไปแทะสาวบ้านกินนู่นไป
พ่อก็ป่วย พ่อเองบ่นอยากจะกินน้ำยา
รู้ว่าตัวเองทำงานไม่ไหวแล้วก็อยากจะกินนั่นอยากจะกินนี่
ที่นี่แม่เห็นเองหามาแม่ก็อยากจะขอปลา
ไม่เอาไม่มีไม่ให้ถึงมีฉันก็ไม่ให้เปลือง แกอย่าให้ฉันพูดนะล้ำเลิกนะติดหนี้ฉัน15 บาทยืมไปซื้อขนมครกตอนฉันเป็นพระฉันจำได้แกเอามาใช้ฉันด้วย
ก็แม่ไม่มีตังค์ลูกแม่จะไปหาตรงไหนแล้ว
อย่าให้โมโหบอกเลย แกอย่าล้ำเลิกบอกแต่ฉันล้ำเลิกมันจะหนาวแกนะอะไรอะไรนิดอะไรหน่อยก็ล้ำเลิกบุญคุณอ้างบุญคุณนี่ฉันนี่มีบุญคุณกับแกขนาดไหนแกนึกบ้างหรือเปล่าลูกแกมีพระคุณกับแกขนาดไหนแกรู้หรือเปล่า
น้อง แม่ ฉันน้อง โธ่ แม่น่ะมีพระคุณกับเองขนาดไหน
เอ้ย
กว่าจะคลอดเองออกมา
แกนะมีพระคุณก็จริง
แม่เสี่ยงตายเพราะเองหมด
แต่แกยังมีพระคุณน้อยกว่าฉันแน่ทุกวันนี้แกมีชีวิตอยู่
และแม่เลี้ยงเองมา แม่ให้เองดูดนมอย่างน้อยวันหนึ่ง3 ครั้งได้คำก้าวไข่ปีละเท่าไหร่นะเองให้เอาตาไปคูณมั่งสิลูก
โอ้ ฉันไม่เคยจำไม่เคยคิดเลยเหรอจะปีละเท่าไหร่จะ13 14
ว่าเองจะโตมานะแม่มีบุญคุณกับเองเท่าไหร่เองจะไม่ลืมคุณแม่
ไม่รู้ฉันไม่ได้คิด แกจะมีบุญคุณแค่ไหนฉันไม่ได้นึกเลยทุกวันนี้ฉันอยู่กับเมียแต่ก่อนฉันกินนมแกเดี๋ยวนี้ฉันกินนมแกที่ไหนแล้ว
แกละเดี๋ยวนี้เองกินนมใครแล้วลูก
เฮ้ยไม่ต้องไปพูดแล้ว
ใช่สิ
ก็มีเมียแล้วจะไปกินนมใครแล้ว
เมื่อก่อนนี่เองกินนมแม่เดี๋ยวนี้เองไปดูดนมเมียนี่
เออแต่ก่อนฉันกอดแกเดี๋ยวนี้ฉันกอดแกที่ไหนแล้วแกนึกให้ดี
มึงไปกอดเมีย
เออ
เมียมึงวิเศษวิโส กูไม่อยากได้แล้วป่ามึงนะคำสองคำก็เมียมึงดีเลิศเลยอย่างนั้นเมียมึงดีเลิศเลยอย่างนี้
ฮะ ก็ดี
กูไม่อยากได้แล้วป่ามึงไอเดช
เออ ข้าก็ไม่ให้แกกิน
มึงจำไว้นะลูกสักวันหนึ่งมึงมีลูกลูกมึงจะทำก็มึงสอนเอาเหมือนกับที่มึงทำแม่นี่แหละลูก
เออ โอ้ยฉันเลี้ยงลูกฉันดีฉันไม่กลัวแล้วลูกฉันส่งเหรียญเทอมแล้วเป็นหมื่นฉันไม่กลัวแล้วแหมฉันสั่งสอนลูกฉันดี
เออ เก็บไปเถอะมึงป่ามึงนะกูไม่อยากได้แล้วลูก
เออฉันเก็บแน่เอาไว้บ้านแกแกก็ขออีกที่ขอ ลูกขอเต้ากินอะไรก็ขอไอ้นี่ก็ขอไอ้นู่นก็ขอไอ้นี่ก็ขอจะกินไอ้นั่นจะกินไอ้นี่เดี๋ยวก็จะกินลำไยเดี๋ยวจะกินทุเรียนเดี๋ยวจะกินละมุดเดี๋ยวจะกินพุทราเดี๋ยวจะกินอะไรสารพัดที่จะกินนั่นรำคาญ
กูจะจำ กูจะจำมึงไว้ ดีมึงรำคาญกูกูก็ไม่สนใจหรอกมึงเก็บไปเลยป่ามึง
เออจะกลับแน่
กูไม่กินแล้วมึงถึงมึงให้กูก็กินไม่ลง
เออ ยังไงก็กลับ
เก็บไปให้โคตรพ่อโคตรแม่เมียมึงกินนั่น ไอ้ลูกชิบหาย
แกเอาขนาดนี้เลยเหรอ ดีแต่คนอื่นด่านี่แต่ไม่ว่านะ
กูชักเริ่มโมโหแล้วนะมึงนะ
ถ้าแกด่าดิฉันเคืองนะ และโดยเฉพาะมาด่าโคตรพ่อโคตรแม่พ่อตาแม่ยายฉันแกแตะไม่ได้เชียวนะ
โอ้โห ใช่สิโคตรพ่อโคตรแม่เมียมึงนั่นวิเศษวิโส
ยังเถียงพูดเลยเถียงยัง
กูเนี่ยคลอดมึงมาเบ่งมึงมามึงไม่รู้จักบุญคุณของมึง
เถียง เถียงยัง เดี๋ยวยัง
ไอ้ลูกเวน
เดี๋ยว อย่านะ อย่าแตะฉันนะเมียฉันนะ
มึงตีแม่เลยลูก
ทุกวันนี้แกให้อะไรฉันพ่อตาแม่ยายเขาให้ฉันทุกอย่าง ที่ไร่ที่นาฉันอยากได้อะไรพ่อตาแม่ยายประเคนได้ทุกอย่างแกให้อะไรฉันบ้างเราอย่าฉันนะ อ้างบุญคุณสองคำกลางบุญคุณแม่ยายนุ้ยแต่ฉันพูดจริงๆนะแม่
ลูกที่หายตีแม่ได้
ตอนแกอุ้มท้องมา9 เดือนจะพูดให้ฟังว่าลูกมีพระคุณยังไงแกฟังให้ดีตั้งใจฟัง
โอ้ มึงมีพระคุณกับกูอย่างไง
เอ้าแกอุ้มท้องฉันมา9 เดือนแกนึกดูนะในระหว่าง 9 เดือนแกทุกข์แกทรมานแค่ไหนแม่
ทำไมล่ะลูก โอ้ยแม่ก็เสี่ยงตายเพราะเองนะลูกนี่กูหัก
แกเสี่ยงตายเพราะฉันนี่แหละทุกวันแกมีชีวิตอยู่ได้นี่แกน่าจะนึกถึงฉัน
รู้งี้กูหักคอมึงตั้งแต่ตอนมึงคลอดออกมาเลย
เอ้ยแกหักฉันไม่ทันแล้วแม่แกนึกดูให้ดีเดือนที่9แกทรมานแกเจ็บแค่ไหนก่อนแกจะคลอดแกปวดแกทรมานแกแสบปวดแต่กว่าจะคลอดมาได้ถ้าฉันนอนขวางท้องนะแกไม่มีชีวิตรอดถึงวันนี้แล้ว ฉันนอนขวางท้องฉันไม่คลอดออกมานะแกตายไปแล้วจริงๆ
ก็มึงคิดอย่างนี้ไงมึงถึงว่าเมียมึงดีกว่า
เมียฉันดีแกให้อะไรฉันบ้างอะ อะไรก็ไม่ให้ ไป จะกลับบ้าน
ไปเลย